สบายดีทุกคน ตอนนี้ยังหน่อยอยู่ที่สวนหมักเงาะหลายๆคน มีน้องเนนนี่นำ มื้อนี้ไพ่พามาน้องเนนนี่พามาเนาะ
แมน
เนนนี่เคยมาแล้วเทื่อนึงเนาะเพราะว่าวันนี้มากินหมักเงาะอยู่นี่แหละกะไพ่อยากไปเบิ่งคลิปของน้องเนนนี่ก็ไปเบิ่งได้ที่ สองหยังสองหยัง
ตอนนี้ channel
ทุกคนมา ก็บักเงาะอยู่สวนหมักเงาะอยู่รักทิพย์เนาะ โคตรร้ายเลยโอ้ยคนสิมาเก็บบักเงาะคือขนาด
นี่ มีกระตาเกียมพอ
เอ อ
เขาไปเลย let's go
โอ้โหพ่อทุกคน
วิตามินยังนี่
โคตรร้ายผู้สุดลูกหูลูกตาผู้
เดี๋ยวสิพา ไปเก็บหมึงมังคุดอีก
มีหยองมังคุดนำบ่
แมนอยู่เบิด
นี่
เออ
อินทผลัมจะบ่เห็นบ่
นี่หมากทุเรียนแต่ว่ามันยังกกหน่อยอยู่เนาะ แต่ว่า
นี่ก็เอิ้นกกมังคุด
โอ้นี่บ่
แมน
แต่มันอะไรเป็นหมากเนาะอุ้ยเดี๋ยวมันเป็นอยู่มันเป็นอยู่แต่ทุกคนสิบ่เห็นดอก
มังคุด
ก็ร้ายเนาะ
นี่ก็บักม่วงมีครบเลย
เออมีครบมีก็บักตอหมักม่วง หมักทุเรียนหมักมังคุดหมาก
บอกให้มันทานที่ตัวนั้นทานเป็นเทนแบบนั้น
อันนี้ค่ะนะมีวะ หมักเงาะเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเก็บให้เขาถ่ายให้ก่อนสิมาเห็นตานาจังสิบ่ได้เนาะ
มีภาษาอังกฤษเด้
บ่โดนกับพ่อ โอ้
เนี่ยจับดีๆนะ
ทุกคน
แดงเหงือกมือไปจับ
เยอะมากเลย
นี่มันบอก
โอ้แบบซัมปอยลิงลงใส่สวนเลยเนาะให้กับยุ่มเลย ให้กับแบบยุ่มใส่เลยเหรอซัมปอยลิงโอ้ my god โหดร้ายเลย นี่ ที่ว่าแต่คอย
ทุกคน
เขาต่อคอยก็เป็น
เดี๋ยวนี้เก็บแล้วสองหน่วยใส่กระตาไปเลย
คอยก็ซัมลิ่งแล้วล่ะ
กูจะถ่ายนี่นะบ้าง
แม่งในบ้านป้า แต่ว่ามันมีปลาเนาะทุกคนนี่มันกับ ตัวนี้จะเป็นหมักเงาะอัน
ฮันเดเป็นผัวเลยฮันเด ไปปิดเอาเลย
หวานเนาะ กกกะเตียมันเป็นหมักเงาะพันธุ์ลาวเนาะตัวนี้เนาะ
แซ่บ
แสบบาน ตัวนี้เก็บหลายๆเดี๋ยวสิมาชิมให้ทุกคนเบิ่ง
นี่ ตัวนี้หน่วยใหญ่ๆโอเคเลี้ยวไปนี่
เปิดมาเบิ่งน้ำในนี่ มันก็แบบโคตรร้ายแฮะอีดีเลย ระวังอันนั้นไหน
แม่นยัง
อันนี้ตัวตำๆอันนี้ตัวตำๆอันนี้ ตัวตำๆในนี่เขาเก็บเลยไอ้ในนี่เก็บแล้วซูมใส่หน่วยคักๆนั่งหน่อย
เออกับตำอยู่แต่ว่า ป้า
แล้วสะอ่อนเนาะ
นี่
นั่นแหละ
หน่วยใหญ่ๆโตๆขั้นวะ
ไปตะเอาไปปลูกอยู่เฮือน
มันขั้นนิดๆหน่อยๆพุ่นต้นน่ะทุกคน
หลาย อ่ะเอาใส่กระตา แดงจะมาจากจิเก็บเลยนี่อ่ะมันร้ายแห้งนะคะโอเค
พวกคนกับมาสิเก็บแต่น้อยเดียวเนาะทุกคนเนาะพวกคนกับสิเก็บแต่น้อยเดียวน้อยเดียวขนาดนี้แล้วทุกคน
จังยุ่งจังหมดแล้ว เนนนี่นะเนนนี่คือดำลืมทากระแปงบ่
อยากกินอยู่ห้อง
นะโคตร
ปีนเขาสิไปดึงไม่เขาก็ฮักเอา
เออ
หันห้องนะ
อุ้ยแม่ยังนี่
ตัวพ่อมันเหรอนี่ ท้องนั่งหน่อย
มันเอาโหลดไปแล้วเป็น
เขาเอาถอดขนมออกหรอบ่ ป้าก็ไม่ดึกแท้ เขาหยานะเห็นเฮานี่มา ป้าร้ายแหงเนาะ เจ้าของสวนแต่ใจดีได้หาเฮามาเก็บแบบฟรีๆเลย
โมตี้บ่ใจดีนะ
หมดทำมันไม่คิดดีทีเลยหมด อุ้ยนั่งหน่อยเอ้ย
หมดกัดปล่อยอ่ะ
บ่นี่
ใกล้ๆจน
ท้องมาเงาะนะเจ๊ได้กระทง
เอาไปขึ้นรถแบบ
บอกเศร้า
สุดยอดไปเลย
สวย
ไทยหูคือสิงาม
เนาะสวยเลยนี่
มึงจัดเบิ้งจักมุม
สุดยอดไปเลยทำได้ไงอ่ะ
สวยมากเลย
ยังกินนิดหน่อย อย่ายังกับสวย
อย่า
แบงหน่อยไปเอาอีก อันหวย
น่ากินมากเลยเฮ้ยบอแมน ไปเบิงมาอันนั้น
ช้าดิมาหางยุ่งน้ำอีก
มีหวยนำฮะ
มีหัวนำบ่
มักมาค้างยุ่งซุกอยู่บ่
มา หลายแห่งเนาะทุกคน มันก็มีแบบตัวซุกแน่ตัวมันซุกแน่ปนๆกันไป โอ้โห บักทุเรียนลาวมันจะเป็นจังสีเนาะเอ้ยบักทุเรียนลาวไปเลย <laughs> บักเงาะลาวมันจะเป็นจังสีเนาะ
มังงอฝรั่งกันเนี่ยไทย
ทุกคนนะนี่ก็สิเอาแต่สองสามหน่วย
ก็น่าจะปลูกอยู่ฝรั่งเลยเนาะบักเงาะฝรั่งถามแปลกได้พวกนี้
ทุกคนในนี่ก็อยากบอกว่า
เมื่อสิมาซีมให้เบิง
ในนี่ก็เอาน้อยเดียวได้
เอาใส่พกเสือเลยหรือนะนี่
นี่
หลายจังหน่อยนี่มายืนข้างเอื้อยนี่
เก็บน้อยเดียว เอาไปขึ้นกระบะรถก่อนเด้อ
โอ้หวานแห้งทุกคนเอานี่น้ำเอ่ยนี่
เดี๋ยวเอาขึ้นกระบะ
หวาน
ไอ้นี้ไปเขาคลิปหรอพระเจ้า
ปากเนาะ เบอร์น่ะโคตรแดงเลย หวานแห้งนี้เนาะ
อืม ป้าพุ่นนะ
ทุกคนมันแบบว่า มันเข้าในกล่องไม่สิแบบว่าสิว่าจะอะไรวะ
มันสิคือเป็นแบบหน่วยหน่อย
มันก็สิบ่เห็นน่ะนะบางทีผม แสบๆหวานๆแซ่บ
เนื้อเน้นๆ
และมันบ่ติดกระดูกมันบ่ติดไหนมันนะ
แม่ไปหวยไป แม่ไปหวยบ่
แซ่บๆโอ้เขาเรียนกงยังไรยัง
ไปหวยแม่แม่
ต่อไปเฮาก็สิมีสวนของเฮาเองได้ปะเนี่ย
เนาะตอนนี้เนาะเฮาก็เก็บมาประมาณนี้เอาแน่นี่
อยู่ไสล่ะ เมืองเต้ บ่ค่อยสิแค่นี้ได้หัน
หมากมังคุด โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ <laughs> ข่อยมาแล้วค่ะมาปุ๊บข่อยก็เห็นเลย
มันคือบทเทิงเด้แตงแตงก็พี่
นี่นี่นี่ทุกคน มันยังบ่ทันใหญ่บ่หรือว่าแนวใด
แตงแตง
รูปเขาไปเลย
เอออุ้ยจะ อู้หูอู้หูอู้หูบ่เห็นเอ้ยดีดีดี ปิดเลยทุกคน
เข้ามาสะอะไรเพราะว่ามันเลือแต่หมง
อุ้ย เฮีย
นี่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 เออแม่ถ้ามาสาอะไรมันจะเหลือแต่บักเงาะ
งอก
เอาดึงเอาดึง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  อุ้ย
นี่ยังนี่
อ่ะ
มีไงก็ถือเลย
อย่าเนอะ อุ้ยนี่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 
ป้า
เด้ออ่ะ โดยอุ้ยหอยเหี้ย
นี่นี่นั่งหน่อยนี่มาถ่ายนี่แม่งกับท่านซุกมาโหลดยามาทางพี่
นี่ ป๊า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 
ทางไหน พยานแม่อ่ะ
นี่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 
เขามีตะกะแตนนำ
มันยังบ่ร้ายเนาะมันเป็นแบบ
มันบ่ทันสุกหน่อยบ่เอาติ
เออ บะซุกแล้ว แบบมังคุดลาว ผู้เชี่ยวชาญบ่ฮู้ว่าสุกหรือบ่สุกเก็บเลย
ไปใส่ละผู้เสียสารฮะ
ผู้เชี่ยวชาญก็ใช้แล้ว
เพราะว่า
นี่ล่ะ
อันนี้ทิศก่อนในนี่มาเก็บจนเบิดเนาะ
เออ ไปเบิ่งส่องในนี่เด้อค่ะอยากเห็นหลายๆเด้อทุกคน
เด้มันมีแต่ประมาณซ้ำนี่ มันพอเลยสุกแห้ง
นี่เลย มันบอก
แม่น
มันห่วยแล้วยังแต่บังเงาะกำลังโคบ
ส่วงนี้แต่มันเงาะ
มาเหาะเป็นหลายแห่งเนาะ
เจ้าเก็บมารีบๆเลยเนาะ
Thank you thank you
บ่ได้กินซ้
นี่นี่นี่ใกล้ขอเห็นอยู่นี่ หรือว่ามีคนเก็บไปแล้ว
น้องมาเสเตียเพิ่นบ่ขี่ไปให้เฮาเหยียบเนาะ
บอกไป
ดำ
โอ้ยมันสูงหลาย โอ้ทุกคนนี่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 มีอยู่หลุมน้ำ ปลานี่นี่นี่โอ้โห
แบบมัน
ไม่กินแน่
นี่ กำลังเคยเห็นได้นี่
เมื่อเลยบ่เมื่อเลย
กำลังเคยเห็นได้นี่โก้มาอันนี้นี่
แต่เกิดมากำลังเคยเห็นกัน
เนี่ยอยู่เทิงโห
ซึ่งว่าตื่นเขาเสียจะไหน
เนาะ
เด้
ให้คอยโดดขึ้นไปวะ
แต่ว่ามันอยู่สูง
นี่นี่นี่ตัวสูงเออตัวสูง แต่ฮะ
เตี่ยมาเอานี่เห็นได้เตี่ย
โอ้ยอีโตนเนาะใส่เนาะนี่
ไม่ใช่แหละ
นี่ย
เด้ยะ นี่มันเสื่องไว้โอ้ย
อ้ายเลิศอ่ะ
เตียว่าพวกนี้มันมาแต่ไสกู
นี่นี่มาเบิ่งก๊กนี่อีกเบิ่งก๊กนี่อีกเบิ่ง
ไปเก็บหายค่ะ
แซนได้อยู่บ่เตี่ยมักทุเรียน
เออก๊กนี่คือแบบ
มันก็ซุกเลยดิ
ไม่ค่อยจะมี เว้ยนี่นี่นี่เก็บได้หรอบอก
กำลังเคยเห็นครั้งแรกว่าโก๊กอันนี้มันเป็นแบบไหน
เออ คือกันกำลังเคยเห็นทุกคนเอ้ย
ไปขายมันจะเรียนได้บ่
สิว่าเฮาแบบ สิว่าเฮาเอียงกับยาเด้อ
มาทุเรียนจะไปทายบ่อน
มันเก็บได้แล้วเด้อมึงสีซีมให้ทุกคนกินหลีซีมก่อนจะได้เข้ามา
ซิมหมากเบงเบง
หลีซีมก่อนจะได้พวกนี้มาหันมาอีดีเลยให้บอกป้าทุกคน
อืม
โอ้ย
ขาวจั่ว มามุกอันนี้
หวาน นี่ยังวะ ไม่ยังลืมละ
มามุกคูด
หอมมังคุด
ทงมีประโยชน์
เอาอีกมังหนึ่ง
นั่นหันหน่วยหันเจ้า
ซ้ำๆเลยถึงวันหน่วยสิหน่อยแต่แบบว่า
นี่หน่อย
แสบแห้งเออโอเค
นี่
ทุก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่มจ้ะ
ใช่
แสบด้วยแจง
กินสดๆเลย
หวาน รสจากต้นได้
ตายหนุ่ยหนุ่ย ควนเฮียจะไหน
โอ้ยควันเหียมา
เก็บ
เสียแล้วเก็บใหม่แม่กินจ้ะ
เจ็บนะแม่
เอ้าไม่ง่ายเก็บลงมันมาสุก
โอ้ยหมด ทุกแล้ว คอยสิกินเอง
เอามานี่หน่วยบ่สูเอามานี่คนจะกินเอง
คอยสิกินเอง นี่ให้หมอเอาซีม
จิ้มแซ่บ เอามาอีกนะหน่วยบ่แก่บ่ล่ะวันนี้
ส่วงนี้มันก็สิเป็นบนๆเลยเนาะ
เบิ่งว่าคอยสิให้จะกินนี่นี่จะมาซีมน้ำคอย
บ่เอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่ข้อยเคยกินแล้ว
ตายนี่นะอยากให้กินดีๆบ่กิน
จะกินซะ
แก่บ่ล่ะ
เนาะน้องร้านก็ได้เอ้า
เอาหน่วยดิบๆมากิน
น้องน้องน้องน่าคนสำนานฮะนอนตัวจิ๋ว
น้อง
แกหน่วยขาวๆน้ำเด้อแห้งแสะ
เอาแกให้มันซะหนุย
เก็บอะไรคือกันน่ะ
นี่นะตัวแกหน่วยซุกให้บ่กินจ้ะสิว่าแนวใด
เหยียบมันมาซิม
แจ็คหนองผู้ใด ซ้ำๆเลย
หวาน
อันนี้หนุ่ยกินโซ่
เก็บอีแม่พวกเจ้าข่อยกินเบิร์ดอะไรนี่ อ้าวว่าคนเก็บก็อ้าวเลยนะ
กัดแต่ได้เสียไปลูกไป
ไปไป แบบ
มีคนโทร
อ่ะพ่อละ
ไป
ฮะจะมีคนโทรหา
หมดก็
มันกะสิคำล่ะ
ทุกคน หลายเติบอยู่ได้ มาเก็บกับกุ๊กไก่ กุ๊กไก่กุ๊กไก่
เห็นหยาแบบนี้กินหอดกล้วยฮะเนาะ
เออเห็นหยาจะสิแล้วแบบผู้ทุกคน
หยาหลายหลาย
คิดหอดขั้วอยู่เฮือนทันทีเลย อยู่แถวเฮือนมันสีแบบบ่มีหยาหลายแบบนี้
บ่ค่อยมีหยา
เออ มันเหลือมเบิดเลยอุ้ยนี่ไก่ไก่ไก่ นี่ดูนี่ทึ่งๆค่ะ เอาเบิ่งค่ะ
อย่าถึงว่ะ
ถึงอยู่เด้ออุ้ย2-3หน่วยผุนทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน
โคตรเทิงเสียหลาย
มันค่อนข้างค่ะจะแบบว่า เออ
ได้เซย
เนี่ยใช่
นี่
ใส่กินเบิ่งเบิ่งค่ะ แต่ว่ามันซ้ำแห้งนะทุกคนถึงว่ามันสีหน่วยหน่อยแต่ว่ามันแบบ ซ้ำแล้วก็หวานแห้งหรือว่ามันแบบ
หวานสด
สดๆจากโก๊กขนาดแบบ แซ่บโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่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  มีแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยหันไกลไกลไกลอยู่เถอะหัว หันนะหันนะ แบบว่ามันสีแนมเบิ่งหยะเลยเนาะพอใบมันแบบ ต้องใส่สายตาพี่ลึกอีดีเลย
ใบมันหลาย
เออใบมันหลาย แต่ว่าเฮามาบ่ถือกย่ามมันเนาะ เฮาจะมาถือกย่ามหมักเงาะหลายกว่า
แม่น ช่วงนี้มันห่วยแล้ว
ย่ามหมากมังคุดบ่ถือกอยู่บ่
คือ
เออ <laughs> มาบ่ถือกย่ามมันเนาะถือกแต่ย่ามอัน มาอุ้ย
เนาะ
อุ้ยย้อนนี่สองหน่วยนี่นี่สองหน่วยนี่อุ้ย ได้บ่ได้บ่
ได้
ไปไปไปทุกคนเห็นทุเรียนน้อยหนึ่ง กกหน่อยๆแต่ว่ามีหมากทุเรียนเนาะนี่นี่นี่ โอ้โหจักซุกหรือบ่ซุกเนาะเนี่ยก็มา มันยังบ่ร้ายเนาะทุกคนหมากทุเรียนนี่ มาต่อหมากมังคุดน้อยหนึ่งเบิ่งนี่ โอ้โห อุ้ยแบบนักหน่อยเจอกกที่มันเป็นลายแห้งทุกคน ไปไปไปหากกอื่นปะ
เขาสิมีอะไร
เขาสิเมื่อป้าเลยเนาะนี่เนาะ เจ้าคนมาแบบมาฝ่ามาฟังอยู่ดีเลย ไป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 เมื่อทุกคน เมื่อทุกคน อุ้ยสิตกเลย ขอบใจทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ แล้วก็ขอบใจเจ้าของสวนน้ำที่ว่าโอ้ยเพิ่นใจดีหลายเนาะให้ เขามาเก็บแบบฟรีๆเลยให้เขาเก็บบักเงาะเอียงได้เป็นธงพุ่นเนาะขอบใจทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะบ๊ายบาย